เฮ้ยดูนั่นดิดูบนฟ้านั่นดิเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะโหเท่จังเลยอะบนฟ้านั่นไงดูไงดูดิ
มันฟ้านั่นอะไรอะ
โอ้โห โคตรเท่เลยดู ดูดิลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้
ปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ไอหรือจาม หลีกเลี่ยงการขยี้ตาและล้างมือบ่อยๆ เท่านี้ก็ช่วยห่างจากโรคหวัดทุกชนิดได้แล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆเอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆจะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
สาววัย 17 ปีขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านชนกิ่งไผ่รถล้มเสียชีวิตคาที่ ขับกระบะพาลูกหลานเที่ยววันเด็กถูกกระบะอีกคันเฉี่ยวรถจนเสียหลักชนเสาไฟฟ้าเจ็บ 3 ราย นายกอบจ.ตราดและคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่แต่งชุดนักเรียนเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ขณะที่ผู้ปกครองทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชาพาลูกหลานร่วมงานวันเด็กเขาล้านนับหมื่นคน ต่อไปนี้พบกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com สาววัย 17 ปีขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านชนกิ่งไผ่รถล้มเสียชีวิตคาที่เมื่อเวลาประมาณ 21 นาฬิกาวันที่ 8 มกราคม 2559 ถนนสายสีบัวทองคลองแอ่ง ตำบลวังตะเคียน อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด ร้อยตำรวจโทปัจจยาพิมพ์รัตน์ ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเขาสมิง อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด ได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มเอง และมีผู้เสียชีวิตภายในที่เกิดเหตุ1รายหลังรับแจ้งจึงเดินทางไปที่เกิดเหตุพร้อมกับประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเขตเขาสมิง เดินทางรับผู้เสียชีวิต ในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่หมายเลขทะเบียนกทช.
567 ตราดล้มอยู่ริมถนนข้างรถพบศพผู้เสียชีวิตเป็นหญิงสภาพศพนอนคว่ำหน้าบริเวณศีรษะเป็นแผลฉกรรจ์ทราบชื่อต่อมาชื่อนางสาวทิพย์เกษรอายุ 17 ปีอยู่บ้านเลขที่ 199 หมู่ 1 ตำบลวังตะเคียนอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดซึ่งระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการบันทึกที่เกิดเหตุมีนางสุดาสังขบุตรมารดาผู้เสียชีวิตและญาติได้ยืนอยู่ไม่ห่างด้วยความเศร้าโศกเสียใจจากนั้นร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเขาสมิงได้ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดนำศพผู้เสียชีวิตไปยังโรงพยาบาลเขาสมิงเบื้องต้นนางสุดาให้การกับร้อยตำรวจโทปัชญาว่าเมื่อเวลาประมาณ 20:30 น.ลูกสาวได้ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านโดยที่ไม่ได้บอกว่าจะไปที่ไหนทั้งที่ช่วงกลางคืนลูกสาวไม่เคยออกจากบ้านในช่วงเวลากลางคืนจนกระทั่งมาทราบข่าวอีกทีว่าลูกสาวประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแล้วด้านร้อยตำรวจโทปัชญาตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบว่าบริเวณจุดที่เกิดเหตุมีกอไผ่ขนาดใหญ่และมีกิ่งไผ่บางต้นได้หักลงมาบนพื้นถนนทำให้ผู้เสียชีวิตที่ขี่รถจักรยานยนต์มองไม่เห็นจนชนกิ่งไผ่และเสียหลักรถล้มจนเป็นสาเหตุการเสียชีวิตดังกล่าว ขับกระบะพาลูกหลานเที่ยววันเด็กถูกกระบะอีกคันเฉี่ยวรถจนเสียหลักชนเสาไฟฟ้าเจ็บ3ราย เมื่อเวลาประมาณ 10:40 น.วันที่ 9 มกราคม 2559 บริเวณเนินชายธงตำบลเขาสมิงอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดร้อยตำรวจเอกธนภูมิเนวนิชร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเขาสมิงได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บ3รายหลังรับแจ้งจึงเดินทางไปที่เกิดเหตุพร้อมประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บในที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บเป็นเด็ก3รายหญิง2รายเด็กชาย1รายอยู่ในอาการตกใจบางคนหมดสติอยู่ภายในรถยนต์กระบะอีซูซุหมายเลขทะเบียนกข9551 ตราสภาพรถด้านหน้าเสียหายพังยับเนื่องจากพุ่งชนเสาไฟฟ้าส่องสว่างจากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้นำเด็กทั้ง3คนส่งโรงพยาบาลเขาสมิงส่วนรถยนต์คู่กรณีเป็นรถยนต์กระบะอีซูซุหมายเลขทะเบียน1ทผู้เท่าต่อประตัก5994 ตราดมีรอยเฉี่ยวชนบริเวณประตูด้านขวาเล็กน้อยส่วนคนขับเป็นชายไม่ทราบชื่ออายุประมาณ30ปียืนรออยู่ภายในที่เกิดเหตุเบื้องต้นนายปิ่นแก้วสมบูรณ์อายุ42ปีญาติผู้ได้รับบาดเจ็บให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าทั้งหมดกำลังขับรถยนต์ไปจังหวัดจันทบุรีเพื่อพาลูกหลานไปชมการแสดงโลมาโชว์ที่โออิซิสซีเวิลด์จันทบุรีเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุมีฝนตกลงมาอย่างหนักประกอบกับเป็นช่วงบริเวณทางโค้งและขึ้นเนินรถยนต์คู่กรณีได้ขับแซงซ้ายมาจนทำให้เกิดการเฉี่ยวชนกันขึ้นก่อนที่รถยนต์จะเสียหลักตกร่องกลางถนนและพุ่งชนเสาไฟฟ้าส่องสว่างดังกล่าว นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดและคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่แต่งชุดนักเรียนเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประกาศทำให้เด็กมีความสุขและปลูกจิตสำนึกว่าวันหนึ่งจะเป็นปลัดจะเป็นนายก เวลา 10:30 น.วันที่ 9 มกราคม 2559 ที่อาคารศูนย์โอท็อปจังหวัดตราดเด็กนักเรียนและผู้ปกครองจำนวนกว่า 3,000 คนเดินทางร่วมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2559 ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดจัดขึ้นซึ่งมีการจัดกิจกรรมบนเวทีจากวงดนตรีโรงเรียนตราดตระการคุณและสวนสนุกชุดใหญ่การเล่นเกมการแจกของขวัญและยังมีอาหารนานาชนิดของจังหวัดตราดมากมายภายในงานเป็นที่น่าสังเกตในงานเด็กที่มาจะใส่ชุดปกติแต่เจ้าหน้าที่อบจ.ตราดทุกคนรวมทั้งนักข่าวร่วมใส่ชุดนักเรียนทั้งหมดตั้งแต่รองนายกปลัดอบจ.ตราดและเจ้าหน้าที่ทุกคนรวมทั้งนายวิเชียรทรัพย์เจริญนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดที่ใส่ชุดนักเรียนสมัยโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชามาร่วมงานและเป็นประธานในการเปิดงานด้วย หลังจากนายอายุธบางหลวงปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์การจัดงานวันเด็กแห่งชาติขององค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดแล้วนายวิเชียรทรัพย์เจริญนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดได้กล่าวเปิดและได้ย้ำถึงการจัดงานว่าการจัดงานปีนี้แม้จะดำเนินโครงการด้วยความยากลำบากเนื่องจากการใช้งบประมาณบางส่วนไม่สามารถดำเนินการได้อย่างเต็มที่เนื่องจากมีข้อจำกัดในข้อระเบียบแต่ที่ผ่านมาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดได้ทำโครงการด้านการศึกษาด้วยงบประมาณกว่า 50 ล้านบาทซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดจะดำเนินการต่อไปเพื่อสร้างความสุขให้กับเด็กของจังหวัดตราดเพราะชาวตราดให้ความไว้วางใจเลือกตั้งเข้ามาทำหน้าที่แล้วจะทำให้เด็กทุกคนมีความสุขส่วนการแต่งชุดนักเรียนของผมและของรองนายกปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือสื่อมวลชนจังหวัดตราดในวันนี้เพื่อรำลึกว่าในครั้งหนึ่งทุกคนเคยเป็นเด็กและเด็กอาจมีความฝันว่าวันหนึ่งเมื่อโตจะเป็นปลัดวันหนึ่งจะมาเป็นนายกบ้างนี่คือสิ่งที่เราต้องการสร้างความรู้สึกที่ดีๆให้กับเด็กๆทุกคน อย่างไรก็ตามก่อนการเปิดงานมีพายุฝนหนักในพื้นที่จังหวัดตราดทำให้ไฟฟ้าในงานดับทั้งหมดเนื่องจากหม้อแปลงในพื้นที่ใกล้เคียงระเบิดจนเกิดไฟฟ้าดับในหลายพื้นที่และยังมีอุบัติเหตุเกิดกับเด็กนักเรียน3เหตุด้วย ศูนย์ราชการลุนสภากาชาดไทยเขาล้านร่วมจังหวัดตราดจัดงานวันเด็กแห่งชาติปี 2559 มีเด็กเยาวชนและผู้ปกครองทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชานับหมื่นคนร่วมงาน นายชาญศักดิ์ถวิลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2559 ณ ศูนย์ราชการลุนสภากาชาดไทยเขาล้าน ซึ่งสภากาชาดไทยร่วมกับจังหวัดตราดหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดกองทัพเรือเหล่ากาชาดจังหวัดตราดและหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนในจังหวัดตราดร่วมกันจัดขึ้นบริเวณศูนย์ราชการลุนสภากาชาดไทยเขาล้านโดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักซึ่งนอกจากเด็กเยาวชนและผู้ปกครองชาวไทยแล้วยังเปิดโอกาสให้เยาวชนจากจังหวัดเกาะกงและจังหวัดโพธิสัตว์ราชอาณาจักรกัมพูชาร่วมชมงานอีกด้วยนายสุพงษ์ลิ้มพานิชผู้ช่วยเหรัญญิกสภากาชาดไทยกล่าวว่าการจัดงานในครั้งนี้ได้รับความสนใจมีประชาชนทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชาสนใจพาลูกหลานเที่ยวชมงานนับหมื่นคนโดยการจัดงานในครั้งนี้มีกิจกรรมมากมายประกอบด้วยการแสดงบนเวทีการแสดงทางทหารเช่นการแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์การแสดงการกระโดดร่มการให้บริการอาหารเครื่องดื่มโดยทางกองทัพเรือยังได้นำเรือหลวงตากใบมาจอดทอดสมอบริเวณหาดราชการุณเพื่อให้เยาวชนได้เยี่ยมชมอีกด้วย นอกจากเยาวชนชาวไทยแล้วยังมีเยาวชนชาวกัมพูชาที่เป็นบุตรหลานแรงงานต่างด้าวและจากจังหวัดเกาะกงและจากจังหวัดโพธิสัตว์ของกัมพูชาเดินทางมาร่วมงานอีกด้วยอย่างไรก็ตามจุดเด่นของการจัดงานวันเด็กที่ศูนย์ราชการลุนแห่งนี้ได้รับความสนใจจากผู้ปกครองและเยาวชนเข้าร่วมงานนอกจากมีกิจกรรมที่หลากหลายแล้วยังมีชายหาดราชการลุนที่เป็นที่นิยมเดินทางมาพักผ่อนของประชาชนอีกด้วยจึงทำให้สถานที่จัดงานวันเด็กแห่งชาติที่ศูนย์ราชการลุนมีเด็กเยาวชนและผู้ปกครองร่วมงานนับหมื่นคน
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
เทศบาลตำบลหาดเล็กจัดโครงการวันเด็กแห่งชาติสร้างสรรค์สู่ฝันวันเด็กไทย ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา บ้านคลองมะนาว ตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด นางสาวกิตประภาประสิทธิเวช นายกเทศมนตรีตำบลหาดเล็กเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ สร้างสรรค์สู่ฝันเด็กไทย พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหาดเล็ก หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธิน 182 ผู้นำชุมชนประชาชน มีเด็กเยาวชนทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชาจากโรงเรียนในเขตเทศบาลตำบลหาดเล็กเข้าร่วมงานกว่า 1,000 คนนางสาววรรณวีประภัยรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหาดเล็กกล่าวว่าการจัดงานวันเด็กเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้แสดงออกทางด้านการสร้างสรรค์รื่นเริงและสนุกสนานเพื่อให้เกิดความรักความสามัคคีในหมู่คณะเพื่อส่งเสริมและพัฒนาให้เด็กมีการพัฒนาการทางกายสติปัญญาอารมณ์สังคมและให้มีพัฒนาการที่เหมาะสมกับวัยเพื่อให้เกิดความร่วมมือระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับชุมชน นางสาวกิตประภาประสิทธิเวชนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหาดเล็กกล่าวว่าเทศบาลตำบลหาดเล็กเห็นความสำคัญของเด็กจึงต้องการตอบสนองนโยบายรัฐบาลในการพัฒนาเด็กจึงได้จัดงานวันเด็กแห่งชาติขึ้นโดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานและภาคเอกชนบริจาคเงินและสิ่งของมาให้เด็กทั้งอาหารเครื่องดื่มของเล่นของขวัญพร้อมกันยังสนับสนุนทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนในเขตเทศบาลตำบลหาดเล็กจำนวน 88 ทุน การแสดงของนักเรียน การแสดงชุดยิงปืนฉับพลันของหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธิน 182 พร้อมจับรางวัลพิเศษ กิจกรรมฐานการเรียนรู้ พัฒนาทักษะและอื่นๆ จังหวัดตราดจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2559 หลังพิธีเปิดแค่ 2 ชั่วโมงเกิดฝนตกหนักเลิกงานก่อนเวลา เมื่อเวลา 8:30 น.วันที่ 9 มกราคม 2559 ที่บริเวณศาลาร้อยปีตราดลำลึกหน้าศาลากลางจังหวัดตราดนายประธานสุรกิจบวรรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติมีนายอภิชัยทหชัยกุลปลัดเทศบาลเมืองตราดปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองตราดประธานคณะกรรมการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2559 กล่าวรายงานถึงการจัดงานหลังการกล่าวรายงานแล้วนายประธานสุรกิจบวรกล่าวเปิดและอ่านสารวันเด็กแห่งชาติของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมให้โอวาทแก่เด็กว่าขอให้เด็กๆทุกคนเป็นคนดีตั้งใจเรียนหนังสือเพื่อเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้าและภาคภูมิใจในความเป็นไทยที่มีสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอย่างไรก็ตามหลังพิธีเปิดได้ประมาณ 2 ชั่วโมงขณะที่เด็กๆและผู้ปกครองกำลังเดินชมนิทรรศการและร่วมกิจกรรมได้เกิดฝนตกหนักทำให้การดำเนินกิจกรรมวันเด็กต้องยุติก่อนเวลา เทศบาลตำบลหนองบอนจัดงานวันเด็กแห่งชาติขณะที่ทหารนำอาวุธยุทโธปกรณ์มาให้เด็กดูและสัมผัสใกล้ชิดที่เทศบาลตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนายนครเขาแก้วนายกเทศบาลตำบลหนองบอนพร้อมผู้บริหารเทศบาลและสมาชิกร่วมกันจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2559 ขึ้นโดยมีนายวิเชียรทรัพย์เจริญนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดเดินทางมาเป็นประธานเปิดนายนครกล่าวรายงานถึงการจัดงานวันเด็กครั้งนี้ว่าเทศบาลตำบลหนองบอนได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชนที่เป็นทรัพยากรมนุษย์ที่สำคัญของประเทศสมควรที่จะได้รับการเอาใจใส่ดูแลสนใจดูแลและส่งเสริมสนับสนุนด้านการพัฒนาในทุกๆด้านจึงได้จัดงานวันเด็กเป็นประจำทุกปีเพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนตระหนักในคุณค่าและความสำคัญของตนเองส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้แสดงออกในด้านต่างๆซึ่งกิจกรรมในวันนี้มีการแสดงบนเวทีกิจกรรมสันทนาการการแจกของขวัญการเลี้ยงอาหารพร้อมกันนี้ทหารพรานนาวิกโยธิน 514 ตำบลหนองบอนและทหารพรานนาวิกโยธิน 511 บ้านมะนาวได้นำอาวุธยุทโธปกรณ์มาจัดแสดงให้เด็กๆได้ดูและสัมผัสอย่างใกล้ชิดนอกจากนี้ทางเทศบาลยังได้แจกทุนการศึกษาให้กับนักเรียนจำนวน 60 ทุนทุนละ 500 บาทอีกด้วย ศพเด็กหญิงวัย 12 ปีน้ำตาไหลขณะมัดตาสังจะยกใส่โลงญาติคิดว่ายังไม่ตายแจ้งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมาตรวจ เมื่อเวลาประมาณ 15:30 น. วันที่ 9 มกราคม 2559 ที่สำนักสงฆ์เขาสอยดาวตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนายบุญศรีในเรือน อายุ 36 ปีและนางยุวดีพลมณีอายุ 34 ปีอยู่บ้านเลขที่ 58/2 หมู่ 4 ตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดได้นำศพบุตรสาวชื่อเด็กหญิงอาริยาในเรือนอายุ 12 ปีมาอาบน้ำศพเพื่อเตรียมทำพิธีบำเพ็ญกุศลศพกลับพบน้ำตาไหลออกมาญาติพี่น้องคิดว่ายังไม่ตายแจ้งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคอแลมาตรวจอีกครั้งโดยเด็กหญิงอาริยาในเรือนมีอาการป่วยติดเชื้อในกระแสโลหิตและได้ทำการรักษาตัวที่โรงพยาบาลบ่อไร่ในเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 8 มกราคม 2559 แต่เนื่องจากเด็กหญิงอาริยามีอาการโคม่าจึงนำตัวส่งไปที่โรงพยาบาลตราดซึ่งมาโรงพยาบาลตราดได้เพียง 2 ชั่วโมงก็เสียชีวิตทางโรงพยาบาลได้เก็บศพไว้ที่ห้องเก็บศพของโรงพยาบาลก่อนซึ่งในวันนี้นายบุญศรีในเรือนบิดาของเด็กหญิงอาริยาพร้อมญาติพี่น้องได้เดินทางไปรับศพที่เก็บไว้ที่โรงพยาบาลตราดเพื่อนำมาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลตามประเพณี และได้ร่วมกันอาบน้ำและแต่งตัวให้กับศพจากนั้นให้สัปเหร่อทำพิธีมัดตาสังขณะนั้นได้สังเกตเห็นมีน้ำไหลออกมาจากตาพ่อแม่และญาติพี่น้องของน้องอาริยาคิดว่าเด็กหญิงอาริยายังไม่เสียชีวิตจึงร้องไห้ออกมาจึงได้ติดต่อไปยังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคอแลที่อยู่ใกล้เคียงให้ส่งเจ้าหน้าที่มาทำการตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งซึ่งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคอแลได้นำอุปกรณ์วัดความดันตรวจคลื่นหัวใจมาทำการตรวจวัดแต่เจ้าหน้าที่ยังไม่แจ้งให้กับญาติถึงผลการตรวจบอกเพียงว่าพรุ่งนี้จะมาตรวจให้อีกครั้งเนื่องจากไม่ต้องการให้ญาติผู้เสียชีวิตเสียใจซ้ำสองหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทุกคนมีอาการโศกเศร้า อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ไม่ยินยอมให้สัมภาษณ์แต่ให้รายละเอียดว่าน้ำตาที่ไหลออกมาน่าจะเกิดจากศพที่ถูกแช่เย็นไว้ประกอบกับผู้เสียชีวิตมีอาการน้ำท่วมปอดคาดว่าน่าจะเป็นน้ำแข็งที่ละลายและไหลออกมาทางตา วิเชียรทรัพย์เจริญดันตราด FC เดินหน้าครั้งใหม่หลังได้กรรมการชุดใหม่หลายคนเสริมประกาศคัดตัวนักเตะ 11-12 มกราคม 2559 หลังมีความไม่แน่นอนกับการส่งทีมตราด FC ลงแข่งขันในดิวิชั่น 2 โซนภาคกลางและตะวันออกเนื่องจากไม่มีคณะกรรมการชุดใหม่เข้ามาสารงานต่อจากคณะกรรมการชุดเก่าที่ลาออกไปกระทั่งหมดเขตการส่งชื่อทีมลงแข่งขันทาง TPL จึงได้ขอให้ทางสโมสรตราด FC ยืนยันเป็นครั้งสุดท้ายทำให้นายวิเชียรทรัพย์เจริญประธานที่ปรึกษาสโมสรได้เรียกกรรมการสโมสรชุดเก่าหลายคนเข้าหารือว่าจะดำเนินการอย่างไรที่สุดต้องใช้เวลานานกว่า 5 ชั่วโมงจึงได้ข้อสรุปว่าทีมตราด FC จะส่งทีมลงแข่งขันในฤดูกาลแข่งขันปี 2559 นี้โดยจะส่งรายชื่อคณะกรรมการชุดใหม่ไปจำนวน 2-3 รายและได้แจ้งให้ TPL ทราบถึงการคัดเลือกตัวและแผนการทำทีมด้วยสิบเอกวิเชษฐ์ทันตการรักษาการผู้จัดการทีมตราด FC เปิดเผยว่าทางสโมสรตราด FC ได้ทำหนังสือยืนยันไปแล้วว่าจะส่งทีมลงแข่งขันอย่างแน่นอนส่วนเรื่องตัวนักเตะนั้นขณะนี้มีเอเย่นและนักเตะเก่าและใหม่หลายคนได้ติดต่อเข้ามาเสนอตัวให้กับสโมสรรวมทั้งโค้ชที่ได้เสนอความต้องการมาให้ทางสโมสรได้พิจารณาอย่างไรก็ตามทางสโมสรตัดสินใจประกาศคัดตัวนักเตะทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศในบ่ายวันที่ 11-12 มกราคม 2559 นี้ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดสำหรับฟุตบอล AIS League ภูมิภาคดิวิชั่น 2 จะเปิดการแข่งขันในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2559 นี้